สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับแบบว่ามีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาในหัว แต่เอ่อจับต้นชนปลายไม่ถูกสุดท้ายก็ปล่อยมันหลุดลอยไป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาเป็นเหมือนเอ่อคู่คิดของเราได้ยังไง คือจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่เราไปดูกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทความหรือว่าโน้ตต่าง ๆ เนี่ย มันชี้ไปทางเดียวกันเลย ว่า เอ ไอ ไม่ได้จะมาแทนที่มนุษย์นะ แต่จะมาช่วยขยี้ไอเดียของเราให้มันคมขึ้น ให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้เร็วขึ้น
ใช่เลยค่ะ คือภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้มานะคะ ก็พบว่า เอ ไอ เข้ามาช่วยได้ตั้งแต่เอ่อจุดประกายความคิดแรก ๆ เลย ไปจนถึงขั้นลงมือทำจริง อย่างเช่น งานเขียน การวางโครงเรื่อง หรือแม้จะช่วยสร้างตัวละครให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้เลยค่ะ
ครับ ประเด็นหลักที่ผมว่าน่าสนใจมากจากข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็คือมุมมองที่ว่า เอ ไอ ไม่ใช่คู่แข่งนะ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือ เครื่องมือที่มาช่วยขยายศักยภาพของเรามากกว่า
อืม ใช่ค่ะ
ช่วยทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อ หรือบางทีก็ช่วยเสนอมุมมองใหม่ๆ ที่เราอาจจะคิดไม่ถึงทำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับแก่นจริง ๆ ของงานสร้างสรรค์มากขึ้นคำว่าขยี้ไอเดียที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็คือแบบนี้เอง
ใช่ค่ะ แล้วกลไกที่ เอ ไอ มันช่วยได้ดีขนาดนั้นนะคะ ก็เพราะว่ามันเข้ามาเสริมในวงจรความคิดสร้างสรรค์ได้ถูกจังหวะพอดี โดยเฉพาะช่วงที่เรียกว่า เตรียมข้อมูลหรือ preparation กับช่วงจุดประกายความคิดหรือ illumination ค่ะ
อ๋อ preparation กับ illumination
ค่ะ
ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาเน้นเลยว่าความเร็วของ เอ ไอ แล้วก็การที่มันเข้าถึงข้อมูลได้มหาศาลเนี่ยทำให้มันเสนอไอเดียได้เยอะมาก หรือตอบคำถามในมุมที่เราอาจจะติดอยู่ หรือนึกไม่ถึงได้เร็วมาก เหมือนมีผู้ช่วยคิดเก่งๆ อยู่ข้างๆ ตลอดเวลาเลยครับ
ที่บอกว่าเก่งช่วง preparation กับ illumination เนี่ย เออ น่าสนใจมากครับ แล้วในทางปฏิบัติจริงๆล่ะครับ มันทำงานร่วมกับเรายังไงได้บ้าง
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ลองดูตัวอย่างจากการเขียนที่ข้อมูลชุดนี้เขาให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ลองให้ เอ ไอ ช่วยเสนอไอเดียตั้งต้นดู เช่นพล็อตเรื่องรักแปลกๆหน่อย ระหว่างสาวนวดสปากับโปรแกรมเมอร์ อย่างที่เขายกตัวอย่างมา
อืม
หรือถ้ามีไอเดียคร่าวๆแล้ว แต่ไม่รู้จะเดินเรื่องยังไง ก็ให้ เอ ไอ ช่วยวางโครงเรื่องตามหลักสากล อย่างโครงสร้าง สาม องก์ ที่แบ่งเป็นเปิดเรื่อง พัฒนาเรื่องแล้วก็ปิดเรื่อง อะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เรื่องมีทิศทาง ไม่หลงทาง หรือที่เรียกว่าออกทะเลไปซะก่อน แล้วก็เสริมจากตรงนี้นะคะ ข้อมูลยังชี้อีกว่า เอ ไอ ช่วยคิดชื่อเรื่องที่มันแบบโดนๆ ดึงดูดใจได้เป็น สิบ สิบ ชื่อเลยนะคะ ในเวลาแป๊บเดียว
โหเร็วมาก
ค่ะ หรือแม้แต่ช่วยสร้างโปรไฟล์ตัวละครให้มีมิติ มีความลึก อย่างตัวอย่างที่เขาให้มาคือตัวละครชื่อแนน เป็นพนักงานร้านนวด อายุ ยี่สิบหก มีปมเรื่องความรักในอดีต อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
Rewrite ตรวจแก้ หรือสรุปย่อเนื้อหา อันนี้ เอ ไอ ก็ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วนี่ เอ ไอ ช่วยได้เยอะจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เริ่มคิดไอเดียไปจนถึงขั้นขัดเกลาตกแต่งเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่งานวิจัยหรือบทความต่างๆ พยายามจะสื่อก็คือ มันไม่ใช่การเลือกว่าจะใช้คนหรือใช้ เอ ไอ แต่มันคือการผสมผสานจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกัน
อืม การผสมผสาน
ใช่ค่ะ มนุษย์เรามีความเข้าใจเรื่องอารมณ์ เรื่องวัฒนธรรม ประสบการณ์ชีวิต ซึ่งเป็นมิติที่ เอ ไอ ยังตามไม่ทัน
ครับ
แต่ เอ ไอ ก็มีความเร็ว มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ ได้ดี มีความเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งเป็นความกว้างที่มนุษย์อาจจะทำได้ช้ากว่า
ครับผม
กุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่จะดึงศักยภาพของ เอ ไอ ออกมาใช้ให้ได้เต็มที่ ก็คือทักษะในการตั้งคำถาม หรือการใช้ prompt
อ๋อ พร้อมคำสั่งที่เราป้อนให้มัน
ใช่ค่ะ คำสั่งหรือข้อมูลที่เราป้อนให้ เอ ไอ เนี่ยต้องชัดเจน ต้องเฉพาะเจาะจงพอที่จะนำทางให้ เอ ไอ สร้างผลลัพธ์แบบที่เราต้องการได้จริง ๆ ค่ะ
พอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปได้ว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย เอ ไอ ก็เปรียบเหมือนเครื่องมืออันทรงพลังจริง ๆ นะครับ ที่ช่วยเราทลายกำแพงหรืออุปสรรคในกระบวนการสร้างสรรค์ได้ โดยเฉพาะเอ่อขั้นตอนแรก ๆ ที่มันมักจะยากที่สุด หรือช่วงที่เราต้องการมุมมองใหม่ ๆ มาช่วยขยี้ไอเดียให้มันคมขึ้น
ค่ะ
การเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ลองทำงานร่วมกับ เอ ไอ ก็น่าจะเป็นทักษะที่สำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับในยุคนี้
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือในเมื่อ เอ ไอ ทุกวันนี้เนี่ยมันเรียนรู้มันพัฒนาตัวเองจากคลังข้อมูลสร้างสรรค์มหาศาลที่มนุษย์เราสร้างไว้
ครับ
แล้วในทางกลับกัน ตอนนี้มนุษย์ก็เริ่มใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือ ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพตามดูสิคะว่า นิยามหรือว่าธรรมชาติของความคิดสร้างสรรค์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนในอนาคตอันใกล้นี้
อืม น่าคิดมากครับ
ค่ะ แล้วจะมีรูปแบบการแสดงออกใหม่ๆ ทางศิลปะ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกิดจากการทำงานร่วมกันแบบนี้ ในแบบที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามมากๆเลยค่ะ